สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่นี่นะเป็นห้าคำ โอเค หนึ่ง สอง สาม นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะครับ ดูดวงชะตารายวันนะหันษามหาสนุก ประจำในวันจันทร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะ ในวันนี้ก็ขึ้น ห้า ค่ำ เดือน สิบสอง ปีฉลู นะ ในวันนี้ก็สามารถที่จะทำการมงคลได้นะครับ เออก็ถือว่าเป็นวันอาทิตย์ดีนะ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ ก็สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ ที่ดีจริงๆนะครับ ก็ติดต่อมาฉันได้จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะ อันนี้ก็เสียงเบาหน่อยนะ เออ นอกจากดูดวงเยอะนะพูดมาก <laughs> นะเพราะฉะนั้นคุณเสียบ small talk หน่อยนะ อันนี้พูดถึงในเรื่องของความฝันกันก่อนนะสำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นห้าค่ำเนี่ย เป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมาย สำหรับความฝันในวันนี้นะ มาถึงนุ่งผ้าชุดใหม่ ประจำในวันจันทร์ท่านรักมากนะครับสระหัวใหม่วันจันทร์มีลาภ ตัดผมใหม่ในวันจันทร์มีลาภ ตัดเล็บวันจันทร์ มีลาภนะ ทาน้ำมันในวันจันทร์ก็ เจริญรูปงามดี นะครับในดวงชะตานะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้ ก็ถือว่า เป็นวันที่สำคัญ นะครับเนื่องด้วยอิทธิพลดาว ซึ่งเป็นดาวฝ่าย เขาเรียกว่าฝ่ายบุญ นะจะมีฝ่ายบุญฝ่ายบู นะครับฝ่ายบุญก็คือประธานฝ่ายสุขเคราะห์ก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับท่านจะโคจรเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วนะเสิร์ชก็คือการวิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำขึ้นคุณก็ต้องรีบตัก นะครับต้องรีบทำนะมีระยะเวลาที่อยู่ที่ราศี กุมเนี่ยประมาณหกเดือน นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องรีบเลย นะถ้าดวงชะตาใครนะครับก็แล้วแต่ นะดาวพฤหัสบดีเนี่ยย้ายปั๊บ ก็ไปอยู่ที่นวางลูกแรก นะเออก็อยู่ลูกแรกเนี่ยไปถึงประมาณนู่น ต้นต้นธันอ่าต้นต้นธันวาประมาณนี้ นะครับก็หมายถึงถ้าดวงชะตาใครอยู่ตรงนี้ หรือคุณมีดาวเดิมอยู่นวางลูกนี้ นะหรือราศีกุมลัคนาคุณอยู่ตรงนี้ พอดีเป๊ะๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นส่วนที่จะวัดผล ว่าบุญและกรรมของคุณเป็นอย่างไรบ้าง นะครับคุณจะได้มีโชคลาภหรือไม่ได้หรือได้มากได้น้อยเพียงใดก็สุดแท้แต่บุญและกรรมของแต่ละคน นะครับอยู่ตรงนี้มีเวลาหกเดือนที่คุณมีโอกาสโดยรวมอยู่แล้ว นะแต่ถ้าที่จะชัดเจนที่สุดดวงใครดวงมัน นะครับก็ต้องไปดูว่าดวงคุณอยู่ลูกไหน เอออันนี้มันมันตอบไม่ได้นะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมาดูดวงชะตาอาจารย์นะครับถึงจะ รู้อะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวไปบอกเดี๋ยวค่อยไปบอกในปรากฏการณ์ผ่าดาว today อีกทีนึง นะอันนี้ ถ้าใครสนใจดูดวงชะตาอาจารย์นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะอาจารย์ก็กำหนดนัดตามคิว นะครับเออนะเพราะฉะนั้นถ้าใครดู ดวงหนึ่งอาจารย์ก็จัดดวงหนึ่งนะ นะครับถ้าใครดูสองดวงอาจารย์ก็จัดดูสองดวงตามเวลา นะครับก็มีบางท่านนะบางคนก็อาจจะขอแทรกได้ไหมนู่นนี่นั่นคือถ้าถ้ามันมีช่วงเวลาว่างเนี่ยอาจารย์ก็จะแทรกให้ได้ นะครับแต่ถ้ามันไม่ว่าง คิวเดียวคิวเดียวยังไงก็คิวเดียว นะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องนัดต่อเพราะฉะนั้นคือถ้าคุณจะดูหนึ่งดวงสองดวงคุณต้องบอกตั้งแต่ตอนต้นๆนะตั้งแต่เนิ่นๆเลย นะครับนะจะได้จัดคิวให้ถูกนะครับ โอเคเพราะฉะนั้น เดี๋ยวมาถึงเสียง เซียมซีประจำวันกันก่อน นะเสียงเบาเลยนะสภาพอากาศก็เปลี่ยนมันก็เป็นตัวกระตุ้น เอ่อให้เสียงมีปัญหา <laughs> นะ อันนี้ เป็น <coughs> ได้ใบที่ ห้าสิบสอง นะครับ โชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยถ้ามีถ้าคุณมีความจริงใจนะครับที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าท่านก็จะรับความเชื่อถือเชื่อมั่นจากผู้อื่น และมีโอกาสที่ดีนะครับแต่ที่จะเกิดขึ้นตามมา ความคาดหวังของท่านเนี่ยถ้าท่านมีความจริงใจและมีความซื่อสัตย์ นะครับนะซื่อสัตย์ยุติธรรม นะแม็กซิมัสใช่ไหมแกดิเตอร์ใช่ไหมแม็กซิมัสแม็กซิมัส เออซื่อสัตย์และมีเกียรติคำคมคำคมนะซื่อสัตย์และมีเกียรตินะงั้นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับก็ต้อง ยึดมั่นในคุณธรรมแล้วคุณจะประสบผลความสำเร็จสมหวัง ในทุกๆอย่างเลย นะครับแหมมาพูดถึงในเรื่องของการบ้านการเมืองอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนเราเนี่ยนะ ก็ต้องเคารพกฎหมายใช่ไหม เห็นทุกวันนี้เถียง กันใหญ่ ว่าจะแก้กฎหมายนู่นนี่นั่น แก้โทษน้อยลงเบาลง นะที่พูดกันอยู่ทุกวันนี้นะเออไม่ขอพูดว่ามาตราอะไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ต่อให้มีกฎหมายที่ดีที่สุด ต่อให้มีกฎหมายที่โหดเหี้ยมที่สุด นะถ้าคนเราเนี่ยประพฤติชั่วไม่มีศีลธรรมเนี่ยนะ มันก็เท่านั้น นะครับ ไอ้การแก้กฎหมายรู้สึกว่ามันจะเป็นปลายเหตุนะ ต้นเหตุต้องแก้ที่ตัวของเราเองครับ ตัวเราเองต้องคิดดีทำดีพูดดีไม่คิดชั่ว นะต่อให้มีกฎหมาย ดีที่สุดแต่ถ้าคุณยังประพฤติชั่ว มันก็ไม่มีอะไร ใช่ไหม นะต่อให้มีกฎหมายที่ร้ายที่สุดแต่คุณเป็นคนดีอะนะเป็นคนดีมีศีลธรรมมีมีคุณธรรมไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่ไปใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นก็แค่นั้น นะครับเพราะฉะนั้นในแก้ที่ตัวของเราเองดีกว่านะ ไอ้แก้ที่กฎหมายมันเป็นแค่ปลายเหตุเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นคุณจำไว้เลยนะคำคมของเปาบุญจิ้นน่ะเออถ้าคุณไม่ได้ไปก่อกรรมทำเข็ญใคร ไม่ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายคุณก็ไม่ต้องกลัวสิ่งใดทั้งนั้น นะครับทองก็คือทองนะนอกจากคุณทำผิด แต่คุณไม่ยอมรับผิดก็เท่านั้นเอง นะ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมามาพูดถึงในเรื่องของความฝัน ไอ้ ไม่ใช่ฝ่ายความรักเออแหมนะ ความรักของคุณในช่วงนี้ก็ถือว่าถ้าคุณมีความจริงใจต่อกัน ก็จะสมหวังดั่งใจ นะ ในเรื่องของ ธุรกิจค้าขายในช่วงนี้หากท่านวางแผนการให้ดีท่านจะรับผลกำไรและผลประโยชน์ที่งามงามนะครับ ต่อมาในเรื่องของการสมัครงานท่านมีโอกาสได้งานทำนะ ในเรื่องของคะแนนสอบของท่านก็ถือว่าจะได้คะแนนที่ดีนะครับ เออในเรื่องของคะแนนสอบนะแล้วก็ ดวงสุขภาพ ของท่านเนี่ย ดวงสุขภาพของท่านถือว่าในช่วงนี้ ถ้าท่านรักษาถูกวิธีนะครับ ก็จะหายเป็นปกตินะ ถ้าท่านไม่ปกติอยู่ตอนนี้นะ โรคที่พึงระวังอยู่ก็เกี่ยวข้องกับโรคไต นะ แล้วก็เยื่อบุกระเพาะอาหารอักเสบนะครับ แล้วก็โรคกระเพาะอาหารขยายตัวด้วย เออ เพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวคุณเอง นะ โอเค อันนี้นะครับ เดี๋ยวต่อมามาถึงปรากฏการณ์ผ่าดาว today เพราะฉะนั้น พูดถึงในเรื่องของสีก่อน นะ อาจจะเสียงเบาไปนิดต้องขออภัยนะ เออ เพราะว่าใช้เสียงเยอะ <laughs> โมเยอะ <laughs> อันนี้นะ มาพูดถึงสีที่ควรเว้น ให้เว้นสีแดง สีแดงไม่ดีนะ <coughs> สีที่ดีก็จะมีเหลือง ขาว ม่วง ส้ม และสีฟ้านะครับ สีที่ดีสุดก็คือสีม่วง <coughs> นะ สีม่วงดีสุด นะครับ เพราะว่าเป็นสีประจำวันสีทนได้ นะ เออ ถ้าคุณ กิน เครื่องดื่มออกม่วงๆ <laughs> ใช่ไหม ใช้อะไรทำเรา เออ นะ ก็จะมีโชคลาภ หรือสิ่งอะไรเก่าๆในอดีตจะนำโชคลาภมาให้ นะครับ หรือถ้าคุณจะซื้อลอตเตอรี่ในวันนี้ สมมตินะ ถ้าคุณจะซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลในวันนี้นะ ให้คุณไปซื้อกับบุคคลที่รูปร่างใหญ่ผิวคล้ำ พูดจาไม่ค่อยเพราะพูดน้อย นะ เออ ให้คุณไปซื้อเขาก็พอที่จะมีโชคลาภบ้าง ประสบผลความสำเร็จ นะ เพราะฉะนั้นเลขนำโชคเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวทำให้รอแป๊บนึง <laughs> ไม่มีเวลาทำ นายต้องหาเวลานะ คนที่ อันนี้ดีไปใช่ไหม คนที่ไม่ดีก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์ คนเกิดในวันอาทิตย์ไม่ดีนะครับ ระวังไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกนะ เออ แล้วก็ ทิศที่ดีก็จะมีตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ทิศเหนือเป็นทิศที่เป็นมงคลในวันนี้นะครับ ดวงชะตาคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้คุณก็จะมีเกณฑ์การ เจรจาติดต่อสื่อสารนะครับ ในการพูดคุยสนทนาต่างๆเนี่ย ก็จะพูดได้ยาวพูดได้เยอะ คนเกิดในวันอังคารให้ระวังระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพ นะครับ เกี่ยวข้องกับโรคพยาธิต่างๆนะ เกี่ยวข้องกับการผ่าตัด นะครับ อุบัติเหตุกล้ามเนื้อภูมิแพ้ นะ <coughs> อาจารย์ก็เป็นภูมิแพ้อยู่นะ แล้วก็ให้ระวังผลข้างเคียงที่จะแพ้วัคซีนด้วย นะครับ ดาวอังคารมันเกี่ยวข้องกับเคมีภัณฑ์นะนะ เพราะฉะนั้นวัคซีนก็จัดอยู่ในเรื่องของเคมีภัณฑ์ด้วยเช่นกัน ถ้าสมุนไพรไทยพืชสมุนไพรไทยเนี่ย นะก็มาจากพืชใช่ไหม ก็ต้องไปดูในส่วนของดาวเสาร์ นะ อันนี้ต่อมาคนที่เกิดในวัน พุธกลางวันถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีนะครับมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยนะครับวันนี้ดาวพฤหัสบดีเดินหน้าเสริฐย้ายดีมาก นะครับเป็นจุดจังหวะของวันนี้ที่คุณจะมีเงินมีทองครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับชาวลัคนาราศี กุมด้วย ดาวพฤหัสย้ายในวันนี้เนี่ยนะครับรู้สึกน่าจะช่วง ค่ำๆมั้งเออใครจะเอาเงินไม่คุณค่ำๆ <laughs> นะแล้วแต่แล้วแต่นะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนคุณต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มากนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์ นะถือว่า ดวงคุณจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีนะจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับในดวงชะตา โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดถึงดวงดาวแต่ละดวง นะวันนี้ดาวพระจันทร์ก็ย้ายราศีช่วงเวลาตีหนึ่งสามสิบห้านาที จันทร์ย้ายเข้าสู่ราศีธนูเล็งชาวลัคนาราศีเมถุน นะครับดาวจันทร์วันนี้ก็ไม่ได้เสียหายตรงไหนถือว่าดี นะมีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปากนะครับ ดาวพระเกต ก็ยังเสียอยู่ติดพิษสุนัขอยู่ แล้วก็มีดาวดาวเสียเพิ่ม วันนี้มีดาวเสียเพิ่มก็คือดาวพุธ พุธติดพิษครุฑให้ระวังภัยทางอากาศของหนักหล่นทับใส่ตกจากที่สูง นะครับหรือเงื่อนไขทางข้อกฎหมายนู่นนี่นั่น นะเอกสารสัญญารวมถึงในเรื่องของคดีความแล้วก็ระวังคำพูดเป็นสำคัญด้วยเช่นกันในวันนี้ นะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลย นะเดี๋ยวดูก่อนตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยนะครับเออของดาวพุธนะต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ ดาวพระจันทร์ทับดาวศุกร์ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที นะทับศุกร์ก็ส่งผลในเรื่องของงานดีเงินดี นะครับก็มีโอกาสที่จะได้มีเพศตรงข้ามที่สวยสดงดงาม นะหรือหล่อมีเสน่ห์ประมาณนี้นะครับ และดาวพฤหัสบดีก็จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที นะเพราะฉะนั้นพฤหัสบดีย้ายเสริฐในครั้งนี้ นะครับก็ถ้าวัดไหนจัดใกล้บ้านนะนะ คุณก็ไปร่วมงานได้หรือถ้าคุณไม่สะดวกหรือกลัวติด โควงโควิดอะนะก็ให้ทำพิธีอยู่อยู่ที่บ้าน นะครับเน้นกำลังสิบเก้า ให้คุณไปหาซื้อผลไม้มาสิบเก้าผล นะจุดธูปเตรียมธูปสิบเก้าดอก นะครับทำที่โต๊ะหมู่บูชาพระหิ้งพระได้เลยถือว่าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับนะที่จะสื่อสารกับเทวดาฟ้าดินทุกภพภูมิในสิ่งต่างๆถือว่าเป็นมงคล นะเออไม่จำเป็นที่ต้องไปแยกจัดให้มันตั้งหาให้มันวุ่นวายสับสน นะครับเอาเอาแบบพอดีพอดีก็พอแล้วนะไม่ต้องอะไรเยอะเกินไป นะครับเออบางคนเนี่ยถ้าจะตัดเยอะนู่นนี่นั่นแล้วคุณไม่มีกำลังเนี่ย นะคุณก็จะเกิดความทุกข์ ไอ้นั่นก็ไม่ครบไอ้นี่ก็ไม่ครบนะเขาบอกอย่างงู้นมาเขาบอกอย่างนี้มาต้องเอาอันนู้นอันนี้ไม่จำเป็นอะนะครับถ้าคุณทำไม่ได้มันจะเกิดความทุกข์ถูกไหมเพราะฉะนั้นเอาเท่าที่มี ง่ายที่สุดอย่างที่อาจารย์บอกคุณเนี่ยผลไม้สิบเก้าผลพอ นะผลพวงมาลัยก็อาจจะพวงมาลัยพวงหนึ่งเล็กๆสิบบาท นะเออพวงนึงก็พอแล้วนะครับหรือสองพวงก็สุดแท้แต่คุณ นะพอเสร็จแล้วนะครับช่วงระยะเวลาสี่ทุ่ม สิบเอ็ดนาที นะหรือคุณอาจจะจัดพิธีหรือคุณจะสวดมนต์อะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ก็ได้ นะครับก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะให้คุณจุด ธูปสิบเก้าดอก นะครับแล้วก็ตั้งนะโมสามจบแล้วก็สวดว่าถาอิติปิโสภควา พระพฤหัสบดีจะมัสมิงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณัง สัพพทุกขังสัพพพยันสัพพโรขังวิวัชเย สัพพราพังพระวันตุเมนะครับสวดแบบนี้สิบเก้าจบ นะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานข้าพเจ้าขอที่บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างข้ามชาติข้ามภพจนถึงปัจจุบัน ขอที่บุญกุศลนี้ขอถวายแด่องค์เทวดาพระพฤหัสบดี ขอให้มงคลบุญนี้จงเป็นกำลังบุญที่หนุนนำให้ท่านมีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป และจงแผ่กำลังเทวานุภาพมาคุ้มครองพิทักษ์รักษาประทานพรโชคลาภ นะครับให้กับข้าพเจ้าชื่ออะไรคุณก็บอกชื่อท่านไป นะแล้วคุณก็ขอพรได้เลยก็ถือว่าเป็นมงคลในดวงชะตา นะหรือถ้าคุณจะสวดมนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ก็สุดแท้แต่คุณนะก็ถือว่าเป็นมงคลแล้วก็อย่าลืมกวนกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับเป็นการดี นะโอเคเพราะฉะนั้น เดี๋ยวจะมาเริ่มต้นที่ ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษเนี่ยนะเป็นจุดจังหวะที่ดีในดวงชะตาผู้ใหญ่ จะสนับสนุนคุณอย่างรวดเร็ว นะครับเออรวดเร็วอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะความสำเร็จของคุณหรือชื่อเสียงของคุณเนี่ยจะทำให้คุณเกิดโชคลาภหรือผลประโยชน์ตามมาด้วยเช่นกัน นะครับในด้านของการเงินดาวพระศุกร์ก็ยังอยู่ในภพสู่พระวันนี้การเงินได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือที่ดี ความรักนะครับก็มีความสุขดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภในช่วงนี้คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ประสบผลความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งหวังเอาไว้ นะครับในดวงชะตาแต่ปีหน้าชาวราศีพฤษภคุณระวังเรื่องหนึ่งที่สำคัญ นะครับระวังการถูกหลอกลวงเชื่อคนง่าย นะเออเพราะฉะนั้นต้องระวังให้มากที่สุด นะในทุกๆเรื่องนะครับในดวงชะตาของคุณของปีหน้านะ แต่ในช่วงนี้ดาวการเงินของคุณเนี่ยนะครับดาวพระพุธก็ยังโคจรอยู่ในภพอาลี ในดวงชะตาคุณจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะวันนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของ เอกสารสัญญารวมถึงในเรื่องของคดีความไปด้วย นะในด้านของความรักก็ต้องระวังระวังคนรักคู่ครองไม่สบายนะครับ ต่อมาชาวราศีเมถุน ราศีเมถุนเนี่ยนะเป็นจุดจังหวะที่ดีพฤหัสอยู่ภพสู่ภะ นะครับในช่วงนี้คุณก็จะมีเกณฑ์โอกาสที่จะฝึกฝนเรียนรู้วิชาในศาสตร์และศิลป์ของคุณ ในช่วงนี้นะครับให้คุณขอพรตั้งจิตอธิษฐานจะประสบผลความสำเร็จ สมหวังด้วยเช่นกันนะครับคู่ครองจะสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือคุณประสบผลความสำเร็จมีความสุขที่ดีในครอบครัวด้วย นะในเรื่องของการงานก็ดีตามไปด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ราศีกรกฎพฤหัสบดีไปอยู่ในภพมรณะหมายถึงเป็นคนที่รักความสงบ นะครับไม่ค่อยได้ชอบมีเรื่องปัญหาอะไรใครเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้มีสติมีสมาธิมีปัญญาเข้าไว้ดีสุด นะครับก็อย่าไปมีปัญหาหรือ ผิดศีลผิดธรรมนะไม่ดีในดวงชะตาสุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตาของคุณ ศัตรูทำอะไรคุณไม่ได้นะครับแต่คุณจะต้องอยู่ในศีลในธรรมอยู่ใน กรอบของกฎหมายเข้าไว้ดีที่สุดนะครับ ในด้านของการเงินวันนี้ จ่ายแหละเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่นะ ญาติพี่น้องวันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ยโดยต่างคุณในเรื่องของการงาน ดาวพระศุกร์ในวันนี้ก็ถือว่าจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี ความรักก็มีความสุข happy ending นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนส่งเสริมคุณ นะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ สิ่งใดก็แล้วแต่ถ้าคุณคิดอ่านไม่ออก คุณก็จะคิดออกนะมีทางออกทางแก้ไขที่ดี ในเรื่องของความรักนะครับถือว่าคนรักคู่ครองเป็นคนที่ขยันในการทำมาหากิน นะแต่เพื่อนฝูงวันนี้คุณไว้ใจไม่ได้นะต่อมา เนี่ยใครยิงเลยวะ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน <coughs> ชาวราศีกันเนี่ยในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับดาวประจำตัวก็อยู่ในภพกดุมภะคุณก็ยังหาเงินหาทองเก่งนะการงานก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ให้ระวังในเรื่องของคำพูดขัดแย้งในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับดาวพฤหัสบดีไปเป็นอาริต่อชะตาเพราะฉะนั้น พยายามอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ในช่วงหกเดือนนี้เป็นการดี นะครับความรักก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างนะครับก็คู่สัญญาก็ต้องระมัดระวัง นะก็อาจจะมีเหตุขัดแย้งกับคนในครอบครัวด้วยเช่นกันนะในด้านของการเงินของคุณเนี่ยนะครับอิทธิพลดาวพระศุกร์ในวันนี้ก็ถือว่าถ้ามีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองวันนี้สามารถเจรจากันได้ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ราศีตุลเนี่ยดวงชะตาของคุณก็ถือว่ามีโอกาสที่ดี นะครับนะสังคมหรือเพื่อนฝูงคุณมีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งให้ตัวเองดูดีและทันสมัยเพิ่มมากขึ้น นะครับให้คุณระมัดระวังไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวก นะในดวงชะตาคุณส่วนในด้านของการเงินเนี่ยก็จะมีเข้ามาบ้าง นะครับความรักคู่ความรักของคุณเนี่ยคนรักคู่ครองก็ระวังเจ็บป่วยไม่สบายนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก พิจิกในเรื่องของการงานของคุณยังไม่ค่อยดีนะครับก็ต้องรอบคอบ ระมัดระวังต่อเนื่องไปการเงินของคุณเนี่ยนะครับก็หมดเปลืองแบบค่าใช้จ่ายภายในบ้านภายในครอบครัว นะแต่คุณก็จะมีเสน่ห์เป็นที่ยอมรับในสังคมเพิ่มมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดาวย้ายเนี่ยคุณรีบทำบุญตักบาตรเสริมไว้พระนะเพื่อเสริมดวงชะตาของคุณให้ดียิ่งขึ้น นะในด้านของ การเงินของคุณเนี่ยนะครับก็จะมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำ นะส่วนในเรื่องของความรักคนรักคู่ครองก็ช่วยเหลือในเรื่องของเงินเงินทองทองได้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูเนี่ยวันนี้คุณจะต้องเดินทางนะครับไปติดต่อประสานงานใดๆก็จะประสบผลความสำเร็จมีความมั่นคงที่ดีในด้านของการเงินจะมีโอกาสมีโชคลาภจาก การเงินเก่าๆลูกค้าเก่าๆติดต่อเข้ามานะในวันนี้เนี่ยคุณจะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษเลยนะครับแต่คุณก็อาจจะมีความลังเลอยู่บ้างนะแต่งานก็จะมีเข้ามานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรเนี่ย ดวงชะตาของคุณในวันนี้จะมีโชคลาภ นะครับผู้ใหญ่ก็สนับสนุนในเรื่องของเงินเงินทองทองไว้ด้วยนะแต่คุณต้องขยันในการทำหากินนิดนึง ถึงจะประสบผลความสำเร็จนะครับในดวงชะตาคุณการงานต้องอยู่เบื้องหลังถึงจะถึงจะดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ราศีกุมดวงชะตาคุณต่อขอแสดงความดีใจด้วยคุณจะมีเงินมีทองมีความมั่นคงที่ดีในดวงชะตา นะครับนะถ้าราศีกุมดวงคุณอยู่ระหว่างลูกแรกเนี่ยคุณจะต้องได้ก่อน ก่อนฮะประมาณ ประมาณต้นต้นเดือนธันวาน่ะ เออถ้าจำไม่ผิดนะ เก้าประมาณประมาณ ประมาณแปดธันวานะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็รีบเก็บเกี่ยวนะเร่งบุญเลยจะได้ได้เงินก่อน นะส่วนในเรื่องของ ความรักของคุณในวันนี้ไม่ค่อยดีมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ การงานนะก็ต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะครับต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนโดยต่างคุณในเรื่องของ การงานเนี่ยนะครับคุณต้องค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อนดีที่สุดในช่วงนี้ นะครับเก็บตัวเข้าไว้นะใช้ความเป็นส่วนตัวให้มากที่สุด ในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอย่างต่อเนื่องวันนี้คุณระวังเจ็บป่วยไม่สบายนะครับดาวพฤหัสบดีก็เป็นวินาศอีกนะระวังสุระวัง สุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บของคุณด้วย นะส่วนในเรื่องของความรักพยายามคุยกันคุยกันให้น้อยๆดีที่สุดนะครับ โอเค อันนี้ครบสิบสองราศีแล้ว จะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีให้เพิ่มเติมนะครับว่า ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สอง ใบที่สามโอเคให้เวลาสิบวิเริ่ม เจ๊กหงสาสีโหฉีกป่วยก็จับนะฮานาทูเซตเน็ตก็จัดวิโอไปด้วยฮบยือ นะเขาเลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟ้า The Sun นะครับขอแสดงความดีใจด้วยถ้าคุณได้ไพ่เบอร์นี้อ่าเบอร์ที่หนึ่งนะคุณจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จในทุกเรื่อง นะครับในดวงชะตาเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยไปเกาะนวาง ดาวศุกร์ นะก็ถือว่าเป็นคู่สัมพันธ์ดี ดีหมดเลยในเรื่องของงานเงินความรักทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเว้นแต่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพที่เสียเช่นอริมรณวินาศ นะดวงชะตาคุณก็อาจจะเหนื่อยหน่อยประมาณนี้นะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ควัก เก้าดาบเออเพราะฉะนั้นคุณคิดมากกับปัญหาต่างๆนะในบางครั้งคุณก็อาจจะวิตกเกินไปนะครับถ้าคุณทำงานเกี่ยวข้องกับโรงงานนะอุตสาหกรรมต่างๆถือว่าดี การเงินก็อาจจะติดขัดนะครับความรักก็จะมีปัญหาตามมานะ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ฟับ ห้าเหรียญ นะเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยควรชะลอการลงทุนไว้ก่อน วางแผนไว้ก่อนถึงจะดีนะครับในเรื่องของการเงินมีเหตุต้องเสียเงินเสียทองนะ ความรักของคุณบางคนก็อยากที่จะมีคู่มีแฟน นะในดวงชะตาของคุณ เพราะฉะนั้นก็พยายามทำใจเข้าไว้ดีสุดอย่าคิดมาก นะใช้ธรรมะข่มใจเข้าไว้เป็นการดีนะครับ โอเคนี่ครบแล้วสิบสองราศีถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีคิดดีทำดีพูดดี นะครับคุณจำไว้ กฎหมายไม่ว่าจะดีร้ายกาจเพียงใด ถ้าตัวคุณเป็นคนดีสักอย่าง ไม่ทำชั่วหรือไม่คิดอะไรซึ่งเป็นปัญหาเนี่ยนะ เออคุณก็ไม่ต้องกลัวสิ่งใดครับ นะแต่คนที่กลัวเนี่ยก็คือทำผิดจริงแต่ไม่ยอมรับนะครับ โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ